นกจริยาตอบปมทะเลาะกับสามีค่ะ ต้องบอกว่าผันตัวเองไปลงเล่นการเมืองกับทางด้านของจอห์นนี่แอนโฟเน่เขาร่วมพรรคไทยสร้างไทยที่มีคุณหญิงสุดารัตน์เป็นประธานพรรคค่ะ ลงสสของกรุงเทพมหานครเขตมีนบุรี คันนายาว คลองสามวาโดยจอห์นนี่เผยว่าขออาสาเข้ามาทำงาน แก้ไขปัญหาความยากจนให้กับประชาชนที่ได้รับตลอดหลายปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานั้นเป็นผู้ที่สนใจในปัญหาบ้านเมืองมาโดยตลอด ฐานะคนไทยที่อยากเห็นประเทศเจริญก้าวหน้าตลอด 7-8 ปีมานี้ ได้เห็นความจริงว่าการยึดอำนาจรัฐประหารไม่ใช่ทางออกของประเทศ ประชาธิปไตยที่ประชาชนมีส่วนร่วม ที่จะหาทางรอดของประชาชน ตนจึงตัดสินใจเล่นการเมืองเต็มที่ค่ะ ทั้งนี้ก็ได้ลงพื้นที่ทำงานมาแล้วมากถึง 3-4 เดือน จึงได้เห็นว่าความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัสของพี่น้องประชาชน ส่วนตนก็เลือกทำงานกับพรรคไทยสร้างไทย เพราะเห็นความมุ่งมั่นของท่านคุณหญิงสุดารัตน์ที่ทำงานอย่างหนักทุกวัน เพื่อทำภารกิจสุดท้ายในการสร้างพรรคไทยสร้างไทยให้เป็นสถาบันเมืองของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ โดยมีจุดมุ่งหมายในการสร้างโอกาสให้กับคนไทยทุกคน มีเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ล่าสุดทางด้านของคุณนกจริยาภรรยาจอนนี่ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์จริงหรือไม่ทะเลาะเรื่องที่จอนนี่เนี่ยลงการเมือง เธอเผยว่าไม่ได้ทะเลาะนะ แต่เขาเนี่ยมาบอกเราว่าต้องคุยกับครอบครัวนะว่า เขาอาจจะเปลี่ยนไปสายการเมือง เราตกใจ แต่ว่าเราก็ไม่ห้าม ไม่สนับสนุน แต่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา เราแค่บอกว่าถ้าคุณอยากทำงานทำให้ดีที่สุดแล้วกัน เราไม่ได้สนับสนุน เพราะว่าเราเนี่ยเป็นห่วง แต่ว่าเราไม่ห้าม พี่ไม่ชอบให้ใครบังคับพี่ก็จะไม่บังคับใครทุกวัน คืออย่างทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ไปลงอะไรชัดเจนนะ ยังไม่มีวาระหรืออะไร แต่เขายังมีงานของเขาอยู่ แต่ก็ขอบคุณที่เขามาปรึกษาครอบครัว แต่เราก็ให้สิทธิ์ซึ่งกันและกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณนกจริยาเปิดเผยค่ะ